สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะไปกินมะม่วงข้างบ้านกันนะครับพี่น้อง เราไปดูกันเลยครับพี่น้อง กินมะม่วงสไตล์มนนี่ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง
Really, nigga?
Fuck you!
ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันเลยครับพี่น้อง เริ่มกันเลยครับพี่น้อง ได้มาแล้วนะครับพี่น้อง สดๆเลยครับพี่น้อง ไปกันครับพี่น้อง ไปกินมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้มะม่วงไปแล้วนะครับพี่น้อง เราไปทำแดกกันเลยครับพี่น้อง เรามาเริ่มขัดมะม่วงกันครับพี่น้อง
Loud noises!
นี่ครับขัดหยดมะม่วงด้วยน้ำปลานะครับพี่น้อง ถูนะครับพี่น้อง ถูน้ำปลาเลยครับพี่น้อง มาปอกมะม่วงกันครับพี่น้อง บอกเลยนะครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้อง ตอนนี้ได้มะม่วงมาแดกแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปการทำน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง หรือว่าจะแดกดีครับพี่น้อง ไม่ทำน้ำจิ้มดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวขี้แตกนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ได้เวลากินมะม่วงแล้วครับพี่น้อง และนี่คือมะม่วงของเรานะครับพี่น้อง ได้เวลากินแล้วครับผม
Shut the fuck up, you cunt!
โอเคนะครับพี่น้อง เรามาเข้าเรื่องกันนะครับพี่น้อง เราจะมากินแดกมะม่วงกันนะครับพี่น้อง เราเริ่มแดกกันเลยครับพี่น้อง แดกแต่ส่วนปลายนะครับพี่น้อง ขี้แตก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วย อย่าลืมกดแชร์ก็ไลค์ด้วยนะครับพี่น้อง หรือกดซับก็ได้นะครับพี่น้อง ต่อไปนี้นะครับ ผมจะบอกว่าผมจะไม่แดกมะม่วงแล้วนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ก่อนจากลานะครับ เราจะแดกกันคำสุดท้ายนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์นะครับพี่น้อง ขี้แตก กดไลค์ครับ ขี้แตก